บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนพี่ๆทำนักเก็ตไก่กันจ้า
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
เราจะมาเตรียมส่วนผสมสำหรับทำนักเก็ตไก่ของเราก่อนนะคะ ตัวแรกค่ะก็จะเป็นตัวของอกไก่นะคะ อกไก่เราจะไม่เอาหนังเลยเนาะ อันนี้ จะเห็นว่ามันจะมี มันอยู่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาออกด้วยนะ พวกเนี้ย แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็คือเอาออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะมาหั่น ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวหมูค่อยไปหั่นอีกทีหนึ่ง ต่อมาค่ะก็จะมีน้ำตาลทราย ไข่ไก่นะคะ จะมีน้ำหนักเอาไว้ให้แล้วนะคะ เราจะใช้วิธีการชั่งเอาเนาะ เพราะฉะนั้นพี่ๆจะใช้ไข่เบอร์เล็กหรือเบอร์ใหญ่ก็ได้นะคะ วิธีทำก็คือตีผสมให้เข้ากันแบบนี้เนาะ แล้วก็ไปชั่งเอาเท่าที่เราต้องการตามสูตรเท่านั้นนะคะ อย่าใส่เยอะมากเกินไปค่ะ ไม่งั้นมันจะเหลวเนาะ มันจะปั้นเป็นก้อนไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ ด้านซ้ายค่ะ ด้านขวาจะเป็นพริกไทยขาวป่นนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็น ซอสปรุงรสฝาสีเขียว แล้วก็ผงกระเทียมป่นนะคะ ผงกระเทียมนะคะก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่าตามแมคโครก็มีค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเอาทุกอย่างค่ะลงไปปั่นรวมกันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวเนื้อไก่เลยค่ะ หั่นให้เรียบร้อย ให้แบบว่าเป็นชิ้นเล็กลงนิดนึงนะคะ เราจะได้ปั่นได้ง่ายค่ะ อย่าให้มีน้ำเนาะ พยายามซับน้ำให้แห้งด้วยนะคะ เวลาที่เราล้างไก่เราไม่เอาน้ำลงไปด้วยนะ ผงกระเทียมค่ะ เกลือกับพริกไทยนะคะ ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ไข่ค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ ปั่นให้ได้จนแบบเนื้อเนียนละเอียดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะแรปพลาสติกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวหมูจะเอาเข้าไปพักในตู้เย็นค่ะ ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวก่อนเนาะ หรือสามารถทำวันนี้แล้วก็แช่ข้ามคืนไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้คือครบเวลาแล้วนะคะ อันนี้หมูแช่ไว้1คืนเลยค่ะ เราก็เตรียมถาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยนะคะ ให้เป็นแผ่นบางๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราถึงจะเอาไปนึ่งให้สุกก่อนค่ะ เราจะใช้ พายนะคะ จุ่มน้ำมานิดนึงนะคะ จะได้ไม่ติดพายค่ะ เกลี่ยได้ง่ายนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ ดูความหนา ของตัวนักเก็ตที่เราต้องการนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เขาเรียบแล้วก็มีความหนาที่สม่ำเสมอกันเนาะ เสร็จแล้วค่ะหมูจะแบ่งนะคะ ให้ได้ 42 ชิ้นนะคะ ก็คือ แบ่งแถวด้านหนึ่ง6นะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็น7เนาะ 7 6 42 ค่ะ ในขั้นตอนตรงนี้นะคะ เขายังตัดไม่ขาดหรอกนะ มันจะเหมือนแค่เป็นการทำรอยเอาไว้เฉยๆค่ะ เดี๋ยวพอเขาสุกแล้วอะเราถึงค่อยมาตัดแบ่งให้เขาออกเป็นชิ้นอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็คือตั้งน้ำในซึ้งให้เดือดก่อนนะคะ นึ่งเสร็จแล้วค่ะ นักเก็ตเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาตัด ให้เป็นชิ้นเลยค่ะ ตัดให้ขาดเลย จากรอยที่เราทำเอาไว้อะจ้ะ เขาจะไม่ติดถาดนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นชิ้น แบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อไก่ล้วนๆเลยค่ะ ชิมเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปชุบแป้งแล้วทอดกันอีกทีนึงจ้า อ้าว คราวนี้เรามาเตรียมแป้งสำหรับที่เราจะไปชุบทอดเลยนะคะ เบื้องต้นเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวแป้งทอดกรอบนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ น้ำโซดาเย็นจัดๆเลยนะคะ น้ำตาลทราย ส่วนอันนี้ค่ะจะมีเกลือด้านซ้ายนะคะ ด้านขวาจะเป็นผงกระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีตัวพริกไทยดำป่นนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็คือตัวนักเก็ตค่ะ ที่เราหั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งรอเลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งตวงเรียบร้อยแล้ว น้ำตาลทราย พริกไทยดำป่น เกลือกับผงกระเทียมนะคะ โซดานะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ จนน้ำตาลทรายละลายให้ดีเลยนะคะ ระหว่างนี้ค่ะเราก็ไปตั้งกระทะน้ำมันรอไว้เลยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะในการทอดเนาะ ไฟกลางค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ จะไม่ใช้ไฟอ่อนนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวนักเก็ตเราจะอมน้ำมันค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ ชุบแป้งค่ะ หย่อนลงไปเลย ใช้ไฟกลาง ค่อนข้างไปทางแรงนิดนึงเนาะ ถ้าใช้ไฟอ่อนมากๆนะคะ เขาจะอมน้ำมันนะคะ แล้วก็ตัวแป้งนะคะ อย่าลืม คอยคนให้เข้ากันด้วยนะคะ ตอนนี้สังเกตดูเนาะ เราใส่ตัวนักเก็ตลงไปใหม่ๆนะคะ เขาจะยังจมอยู่ด้านล่างนะคะ ยังไม่ต้องไปขยับอะไรเลยเนาะ ปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเราไปขยับตอนนี้ ตอนที่เขายังไม่สุกอะค่ะ เขาจะแป้งมันจะหลุดเนาะ แล้วมันก็จะเละนะคะ เนี่ยค่ะ จะสังเกตเขาเริ่มลอยขึ้นมาเนาะ ก็คือเขาสุกแล้วเห็นปะ ถ้าเขาสุกแล้วนะคะ เขาจะลอยขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองทองสวยๆแบบนี้เลย เราถึงค่อยมาขยับนะคะ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยเนาะ คราวนี้เราก็จะทอดให้แบบได้สีเหลืองสวยเลยอะค่ะ เป็นสีเหลืองทองเลย ส่วนเศษพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องคอยช้อนทิ้งด้วยนะคะ เนี่ยสีสวยแล้ว ขึ้นได้เลย ใช้เวลาทอดไม่นานนะจ๊ะ เพราะว่าตัวนักเก็ตไก่ของเราอ่ะเขาสุกแล้ว เราแค่ทอดแบบว่าให้เขาแป้งเขาสุกสีเหลืองทองนั่นเองค่ะ นี่เห็นไหม น่าทานเนาะ สะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็นำไปพักบน กระดาษทิชชู่ซับมันค่ะ ส่วนเศษนี้เราก็ ช้อนทิ้งก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงรอบใหม่ค่ะ มาแล้วนักเก็ตไก่ของหมูพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จะทานคู่กับมายองเนสก็อร่อย ซอสมะเขือเทศก็ยิ่งดีค่ะ หมูเคยมีคลิปทำมายองเนสเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้มุมขวาด้านบนนะจ๊ะ ไปลองทำกันดูได้ค่ะ อร่อยมาก เห็นไหมนักเก็ตเราก็จะสีสวยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ เนื้อไก่ล้วนๆค่ะ รับรองทำเองปลอดภัยอร่อยด้วยค่ะ ขอชิมก่อนนะจ๊ะ กรอบอร่อยมาก อร่อยค่ะ รสชาติดี มายองเนสก็อร่อยนะ เด็กๆชอบแน่นอนเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ